โอ้ย ตำจักจั่นครับ โอ้โห คุณนะ อืม อืม อื้อหือ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องกับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมามื้อนี้ห้ามพลาดมื้อนี้ได้เมนูเด็ดเด็ดแห้งอีหลีพี่น้องโอ้โห โอ้โห พี่น้อง โอ้ย ตำจักจั่นครับ โอ้โห คุณนะ ครั้งแรกของปีพี่น้องมาแล้ว คุณนะโอ้โห คุณนะอันนี้ตัวแม่ อื้อหือ อืม มามาพี่น้อง ทั้งใต้ต่ำ ทั้งเชิงจุ เมนูแซ่บ นี่ เอาใบไม้ห้องพร้อม ยันเพิ่นตุยครับนี่อันนี้ตัวต่ำตำใช่มะม่วงนะครับ อื้อหือ อืม อืม พี่น้อง อื้อหือ อืม อืม อื้อหือ อืมห้องแน่ พี่น้องเพิ่นท่าฟังของ อืม คุณอ่ะ อืมโอ้ไปเลย เอาเอาไปตัวใดไปได้เนาะ อืม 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 แต่ตัวแม่ ข้างหลังมันจะขาวบ่มีอันขาวๆครับ นี่ถ้าตัวผู้มันจะขาว เห็นป่ะครับ ตัวแม่ข้างหลังมันจะบ่มี ถ้าตัวผู้มันจะมีอันเนียงขาวๆได้ข้างมันนี่ครับ นี่อันนี้คือตัวผู้ อืม อืมเข้าท่า แนวอยู่แนวกินบ้านเฮา อืมอย่างแซ่บ ตำแบบบ่ได้ซิม อือหือ อืม จักจั่นแมงอียามนี่ครับ เสียงเพิ่นครับ อืม อืม อ้ายเพิ่นเอามาฝากอันนี้ไอ้ใบไอ้ใบอันตะปือเอามาฝากครับ เพิ่นไปตลาด เอาเงินให้ก็บ่เอาพี่น้อง อ้ายซื้อมาฝากเพิ่นนะครับ ได้กินน้ำอ้ายทรายไปตลาดแรงบ่บ่บ่มี อันนี้ซื้อมาจากตลาดพิมูลนะครับ อืมมา <laughs> พี่น้องถามหา เชิญน้องมวยเพิ่นมาครับ เคยกินป่ะ
ไม่เคยกินแบบตำเคยกินแต่แบบ
มามา
ขั่ว เคยกินแต่แบบขั่วพี่น้อง
อือ
สวัสดีค่ะ
มาลองเอ้า มาคำ
อุ้ย
คำน้อยคำใหญ่
ซิมซิมซิม
น้องมวยเพิ่นกินในคลิปเพิ่นไปแล้วรอบหนึ่งครับยับเข้ามา
ซิมซิม
อืม
ซิมก่อนนะ
พี่น้องแห่งว่า น้องหมวยไปไหนเพิ่นว่าไม่เห็นกินด้วยถ่ายคลิปด้วยกันเลยเพิ่นว่าเย่เข้ามาอีก บ่ได้ชิมมะลิได้นี่
อืม
ตำ
อืม อร่อย
วิสกะ ลองชิมอีก กินเลย ตำใส่มะม่วงน้อย แล้วก็ใส่หอม หอมแดง เวลาเฮาซูนมันก็สิฮ้อง
อือฮึ ขั่วก็แซ่บเด้อค่ะพี่น้องขั่วกินกับตำบักหุ่ง
เนาะ แม่น อันนี้ต่ำ บังต่ำเบิดเลย
คือจั่งแจ่วบองนี่
แม่นบ่
อืมกินแบบว่าคือจั่งแจ่วบอง
นี่ นี่ตัวต่ำ เอา คุยใส่ แซ่บบ่
แซ่บ แต่ว่ากินในคลิปเจ้าของหั้น
ตำจักจั่น
ข้าวเบิดครึ่งติ๊บ กินข้าวเบิดเครื่องติ๊บในคลิปเจ้าของหั่น
น้องหมวยเบิ่งกาผิดคลิปเพิ่นไปแล้วรอบหนึ่งพี่น้อง
อิ่มแห้งพี่น้อง
เพิ่นกินอ่า เมนูอยากให้พี่น้องไปติดตามเบิ่งนะครับ ช่องไอ้น้องหมวย คือบ่ได้ไปใส่พี่น้องช่วงนี้เฮ็ดร้าน
อืม เฮ็ดร้าน
อยู่นำกันตลอดพี่น้อง
เฮ็ดร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นำกันตลอดบ่เคยเลิกกันเด้อค่ะพี่น้อง ไม่เคยเลิกกัน
บ่ แล้วก็บ่ได้ทะเลาะกันนะพี่น้อง
อันนี้ อันนี้ที่นั่งอยู่นี่ก็คือเป็นออฟฟิศพากินเด้อค่ะพี่น้องออฟฟิศของน้ำปูร้าพาแซ่บ
แม่นครับ
ก็คืออ่าอยู่บ้านหมวยเนาะค่ะพี่น้องเป็นแต่ว่า อ่าเราเฮ็ดออกมาเป็นออฟฟิศตัวนี้ก็บ่าวแดงก็มาเล่นอยู่นี่ก็มาอยู่หม้องนี้ค่ะพี่น้องถ่ายคลิปก็จั่งว่ามันหม้องเดียวกันนี่ล่ะเพราะว่าอยู่บ้านหมวยนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
เอ้า อืมอร่อยอ่ะ อีกจักคำหนึ่ง
อีกคำ
บ่แม่นหยังเดะแบบ
อิ่ม
เห็นพี่น้องถามหานำล่ะอ่านอ่านคอมเมนต์พ้อก็เลยแบบอืม
แม่นทำหาหลาย
บ่เคยทะเลาะกันพี่น้องจักบ่าวแดงกับหมวยก็ ทะเลาะกันเรื่องหยัง บ่มีเรื่องให้ทะเลาะเลย
บ่ได้ทะเลาะ
อืมมีเรื่องเดียวที่ทะเลาะกันได้ ให้พูดไหม
เรื่องอะไรครับ
ได้ข่าวว่าอั่นไปซื้อไส้กรอกอันละสี่พันห้า ซื้ออยู่ไสคือแพงแท้
เดี๋ยวก็ออกแพงพี่น้อง
ไส้กรอกอันละสี่พันห้า
อืม
อืม
เป็นคอนเทนต์
จริงไหม
อืม
โกหกปะเนี่ย
เป็นคอนเทนต์
อืมตั๋วอยู่บ่ อืม
ครับอะ
แบบเมื่อกี้ว่าจะกินอีกคำหนึ่งก็
ต
แถมอีกคำหนึ่ง
ตลาดปิดมันน่าจะไปซื้อผักอะไรมากลับอยู่
ผักหยัง
ดอกผักติ้วเป็นตาคักเนาะ
อ๋ออืม อืมดอกผักติ้วเอามาซุปก็แซ่บเดะ
แม่น
เห็นน้องว่าให้เฮ็ดอยู่ เดี๋ยวถ้า
จัด
ถ้าไปเร็วเนาะซื้อมาซุปใส่หนังค่ะพี่น้องใส่หนังใส่ปลาทู
แม่น
อยากอยาก
ดอก ปีก่อนน้องหมวยก็เฮ็ดบ่
บ่ได้เฮ็ด
หรือไปหาหรือไผไปหาดอกผักติ้วเนาะ มันงามพี่น้องดอกผักติ้วอะเห็นยามมันมีหลายหลายเลย
เห็นน้องว่าอั่นสิไปเบิ่งต้นมันให้อยู่คันมีก็เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บนำกันเด้อค่ะ
เก็บสดๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะ
อืม แล้วก็ซุปเนาะ
แม่นซุปดอกผักติ้วอะ
อาหารตามฤดูกาลอุ๊ย
เอาบ่นี่ กินบ่
ไอ้นี่มันไม่ไอ้นี่คอเหรอ
อืม บ่เป็นหยังแซ่บ
อืม ส้มผักก็มีส้มผักใส่น้ำบักพร้าวสูตรพี่บูนเด้อค่ะพี่น้อง
แซ่บๆเลยพี่น้องส้มผักอะ
ส้มผักคั้นแบบใส่น้ำบักพร้าวค่ะเป็นสูตรของทางพี่บูนเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น อืม มีแต่แนวแซ่บๆหรือเฮาหิวบ่
เขาอิ่มแล้วเด้
<chuckles> อืมครับ พี่น้องยังถามหา
อยู่พิบูลแนวกินหลายค่ะพี่น้อง ว่าหันบ่าวแดงเราก็น้ำหนักลดลงอีกล่ะ บัดนี้บ่แม่นสิขึ้นมาอีกบ่
แม่น
<laughs> กินได้กินโลดค่ะพี่น้อง ว่าแต่เราอะ สิ่งที่อะไรนะเขาเรียก สิ่งที่ดีที่สุดก็คือแบบ
คือทำแล้วมีความสุขเนาะ
อ้วน อืมมีความสุขแล้วก็บ่มีโรคภัยค่ะพี่น้อง
แม่น แม่นครับ
อ้วนก็อ้วนแบบว่าอวบๆ แต่เราก็บ่ได้มีโรคภัยก็โอเคแล้วค่ะพี่น้อง สุขภาพดี
อ้วนผอมมันก็เป็นตามวัยเนาะ
ใช่ ธรรมชาติคนก็บ่มีไผโตส่ำเก่าตลอดไปค่ะพี่น้อง คนเรามันก็จะมีช่วงอ้วนผอมคือว่ากันนั่นล่ะ
แม่นอยู่ครับ อืมแซ่บเอาอีกบ่
เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เราก็กินข้าวในคลิปว่างหั้นนี่
น้องมวยเพิ่นกินก่อนผมแล้วนะครับพี่น้องพุ่นนะ
เคิ่งกระติบเอาเดี๋ยวเราก็มากิน
ผมหากันมากินต่อน้องมวย
ต่อ
เพราะว่าอย่างเพิ่นเพิ่นก็ถ่ายคลิปเพิ่น
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่แบบว่ายังถามหาเนาะค่ะ
นะครับพี่น้อง ตามหาลายแห้ง
บ่ได้ไปไสเลยค่ะพี่น้อง คันเห็นบ่าวแดงฉากแบบนี้ก็คืออยู่ออฟฟิศเด้อค่ะพี่น้อง ก็คือได้เห็นนำกันแน่นอนแต่ว่าหมวยน่ะลางเทื่อเฮ็ดคลิปคนละคลิปกับบ่าวแดงก็อิ่มแหน่อิหยังแหน่
ครับ ถ่ายคนละคลิปคนละช่องเนาะ
อืมคันคือว่ามากิน มา มาจั่งซี้ก็บางคนมักเบิ่งแต่กินอย่างเดียวก็สิว่าบ่ บ่โอเค หมวยมานั่งกวนบ่าวแดงจั่งซี้ แต่ว่าบางคนก็เห็นเรากินอย่างเดียวก็สิว่าทำไมกินแบบหิวมากจั่งซี้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง คัน คันบ่หิวก็เป็นแบบนี้ค่ะ บ่ได้กิน อืม เฮ็ดร้านก็พี่น้องก็ซัปพอร์ตดีแรงเด้อค่ะ หมวยก็ลางเทื่อคนพี่น้องเพิ่นมายามเที่ยงชนกันหลายก็เอาบ่ทัน โต๊ะมันน้อยอะนะค่ะพี่น้อง ร้านน้อยน้อยก็จั่งใดก็ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะที่เอ็นดูเมตตาเนาะ ซัปพอร์ตดีมากมากเลย
แม่นครับ
ต้องบอกว่าดีมากมากเลยนะคะ แม่ค้าก็มือใหม่ <laughs> วางของหลงหน้าหลงหลัง
แต่พี่น้องมันก็เข้าใจเนาะ
แม่น มื้อนี้แม่กับพี่เพิ่นก็มาแต่บ้านสังแก้ว
คือมือใหม่ครับ
เพิ่นก็บ้านสังแก้ว อำเภอพิบูลมังสาหารค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มาซื้อน้ำปูร้าพร้อม มากินก๋วยเตี๋ยวพร้อม แล้วก็มาซื้อขนมจีนพร้อม ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะแม่กับพี่สาวสุดสวยนะคะ
อืมครับ
รสชาติยังไงบ้าง แบบที่เพิ่นยังไม่ตุยอะ
จะออกมัน
อืม
ๆออกมันๆมันอย่างเดียวครับ แต่ว่ามันก็กินได้ มันเป็นมันก็เหมือนแมลงอะไรพี่น้องเนาะเหมือนเหมือนแมงมันเหมือนตั๊กแตนนั่นแหละครับ
อืม
เพียงแต่ว่ามันมันก็กินแบบนี้ได้นะครับ
แต่ว่าเอามาตำใส่บักม่วงแซ่บเด้อค่ะพี่น้อง
แม่นตำ
เราก็เคยกินแบบตำใส่บักม่วง ปกติอะกินแต่แบบคั่ว
ตำก็สดนะตำก็สดนะครับพี่น้องหมายถึงว่าตำแบบนี้เพียงแต่ว่าเราเอาปีกมันออกแล้วก็เอาไปตำ
อือฮึ
<laughs> คุณพัดกินเอานี่เนาะ
คันสมมุติว่าเราเอาปีกออกไปแกงใส่หน่อไม้ได้บ่ ก็สิได้เดะเนาะ
ได้แซ่บเว้ยแซ่บคือกัน
ต้องลอง ต้องลอง
นี่เด็ดปีกมันออกนะครับ เนี่ย ถ้าบางคนยังบ่อย่างเงี้ยก็เอาอันขาวๆนี่ออกพร้อม
อือฮึ
แล้วก็ไปแกง
ส้มผักแซ่บ
อืม กินนี่มั้ยเนี่ย
ให้หมอแดงกิน
บอกโอเคเดี๋ยวบ่แดงสิจัดเต็มแล้ววันนี้ <laughs> หิวพี่น้อง
หิวข้าวเพิ่นหิวข้าว
ทักทายพี่น้องนะครับให้เพิ่นมาเยี่ยมมายามพี่น้องให้เพิ่นเข้ามาหาพี่น้อง
บางคนว่าไม่เห็นอืม
พี่น้องถามหลาย
บางคนยังเทื่อมาช่องหมวยไม่เห็นพี่บ่าวแดงเลย
<laughs> แม่ม
เพิ่นหมวยก็มีช่องหมวยเนาะค่ะพี่น้องบ่าวแดงเพิ่นก็มีช่องเพิ่นจั่งซี้
ครับ พี่น้องเพิ่นถามหลาย วันนี้ขอบคุณน้องหมวยหลายๆนะครับพี่น้อง
ขอบคุณหยังขอบคุณพี่น้องติที่ถามหา แล้วก็ เออ ได้เข้ามานะคะ
ครับ หลังจากที่ถามหาน้องหมวยหลายก็บ่ได้ไปใส่พี่น้องอยู่นำกันตลอดนะครับ แล้วก็บ่ได้ผิดกันบ่ได้เลิกกัน <laughs> พี่น้องเพิ่นก็คิดฮอดก็ถามมาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆ
เรามีแพลนสิไป กทมอยู่เนาะ
มาครับ
มีแพลนสิไป กทมอยู่
อืมเอาอยู่บ้านเนี่ย
ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจเด้อค่ะ
ครับ
ที่แบบว่ายังถามไถ่ยังคิดฮอดกัน อันนี้ก็มาทักทายแล้วก็
ครับ
ให้พี่บ่าวแดงเพิ่นกินต่อเนาะค่ะก็หมวยก็
แม่นครับ เพิ่นกินก่อนแล้วเพิ่นอิ่มพี่น้องครับ
ขอตัว เออขอตัวไปนั่ง ข้างนอกก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณน้องหมวยพร้อม เพิ่นกินหลายแล้วพี่น้องคลิปเพิ่นหากระจบคลิปก็เลยไอ้พี่น้องถามหา ก็เลยให้เพิ่นมาทักทายพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ น้องผักเพราะว่าผมไม่ได้กินหึงอ่ะอันนี้ครั้งแรกของปีสั่งอึ่งอยู่พี่น้อง แต่ว่าบทันมาอยู่ครับสองสามมื้อแล้วสั่งสองกิโลหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สั่งมาแล้ว อึ่งฝนแรกสองกิโลหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท อืมสมพักน้ำหมวย พี่น้องมันก็ถามหานะครับ บางเทื่อบ่าวแดงก็ตอบว่าเออน้องหมวยเพิ่นก็อยู่ออฟฟิศจังซี่นะครับมื้อนี้ได้มาออฟฟิศก็ให้เพิ่นมาอ่าทักทายพี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นกินคลิปเพิ่นอิ่มไปแล้วล่ะอืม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 จักจั่นครับจักจั่นตัวลายๆหมอกๆแต่แมงอีมันจะตัวดำครับอืมโอ้ยตำกันจนเบิดคุณนะคุณนะ อืม บางคนก็ว่าทำไมไม่ให้น้องตุยก่อนแล้วค่อยเอามากินว่าซั่น มันก็สิเป็นอีกฟีลประมาณแบบ แบบสุกนะพี่น้องแต่ว่า บ่าวแดงก็ต้องการกินแบบ แบบแบบมันสดนะครับคือแบบนี้มันก็กินได้เพราะว่า แถวบ้านผมเพื่อนก็กินแบบนี้นะครับ กินแบบนี้เลยแถวบ้านผม พูดถึงว่าตัวที่เอามาตำครับ สดคือกันครับ อืม ตำจนเบิดพี่น้อง แซ่บหลาย อืม เอา ครับ ของแซ่บมันขึ้นอยู่กับผู้มักคือว่าแหละพี่น้องเข้าเกือบเบิดติ๊บ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจฝากพี่ต่อน้องสู่คู่ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องคนใดที่บ่กินเมนูแบบนี้นำนะครับคนใดกินก็ อ่ามาแซ่บๆน้องกันนะครับผมฝากสุดท้ายท้ายสุดนะครับกาขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้องแบมือได้แก้วมณีโชติโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับลาพี่ลาน้องไปเพียงสำนี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ